ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเจอกับผมนะครับ DOGJO TV วันนี้เราจะมาสร้างบ้านนั่นเองนะคุณผู้ชมใช่เป็นการสร้าง EP ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยมาเองนะ EP เท่าไหร่วะ EP ที่3แล้วนั่นเองนะ ใช่ครับ EP ที่3ก็แล้วนะ ก็พร้อมดูกันแล้วยังครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็กดไลค์กด subscribe กดใจด้วยใจผมนะครับผมไปดูกันเลยมา เริ่มแรกมาเราก็ต้องหาดินนั่นเองนะคุณผู้ชมใช่มันคือดิน เรนเข้าใจไหมดินแล้วก็เอาดินมาแล้วก็เอาแบบข้าวมาล่ะเนาะ ข้าวเมื่อเราได้ข้าวมาแล้วปุ๊บ แล้วก็เอาปุ๋ยมาปุ๋ยเร่งการเจริญเติบโตของข้าว มันก็จะได้ปลูกข้าวที่ดีหลังจากนั้น เราก็ต้องเอาแบบว่า อะไรนะขอหาก่อน สิ่งนั้นเขาเรียกกันว่าถังน้ำใช่ถังน้ำแล้วเราก็ต้องเอาแบบว่า ชาวบ้านมาด้วยนั่นเองแล้วเราก็เอาไม่ต้องเอาชาวบ้านมาก็ได้นะ เราก็เอาเป็นบล็อกสีแดงแทนนั่นเอง ใช่สีแดงแล้วก็เอาบล็อกสีดำ black black ดำ นี่คืออันนี้คือสีดำวะไม่น่าใช่สีดำนะ สีดำผมก็จะเป็นบล็อกขนแกะแล้วกัน ต่อไปเราก็ต้องเอาเป็นพวกไข่ใช่ ไข่ไก่แล้วก็วัว แล้วส่วนพวกแกะเราค่อยมาเอาทีหลังแล้วเนาะ มาครับคุณผู้ชมนี้ก็เป็นที่ปาร์ตี้อันนี้ก็เป็นบ้านแล้วเนาะ มาต่อไปเราเป็นการทำนาดีกว่า ผมจะเอาบล็อกดินมาทำไมเนี่ย งง ทั้งที่มันก็มีดินอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย แล้วก็ช่างเถอะครับ จึ๊บ จึ๊บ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  จึ๊บ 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 จึ๊บแล้วก็เอาถังน้ำวางไว้วางไปเรื่อยๆเลยนะฟุบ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  ฟุบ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  ฟุบฟุบ อุดน้ำไปแล้วก็จะได้น้ำที่ไม่เต็ม เราก็วางน้ำให้เต็มเลยนะฟุบฟุบฟุบ แล้วคุณผู้ชมก็ทำอย่างนี้ไปนะคุณผู้ชมก็วางเมล็ดข้าวไปแล้วคุณผู้ชมก็ใช้ปุ๋ยเร่งการเจริญเติบโต มันคือปุ๋ยตา DOGJO TV นั่นเองนะ ใช่มันคือปุ๋ยตา DOGJO TV ที่เป็นคนทำเอง จริงๆไม่ได้โกหกนะเนี่ย DOGJO TV ทำปุ๋ยเอง อึบอึบอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็หว่านเมล็ดข้าวไปนะ แล้วก็ใช้ปุ๋ย DOGJO TV นั่นเองก็ทำให้ข้าวโตแล้ว คุณผู้ชมก็ใส่เมล็ดอีกไปนั่นเองนะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยการเจริญเติบโต DOGJO TV ไปนั่นเอง เป็นปุ๋ยที่เร่งการเจริญเติบโตได้โคตรดี เพียงแค่หนึ่งแข่งแค่ 0.1 วิก็ได้แล้ว เนี่ยมันก็จะได้ข้าวมาแล้วว้าว เป็นข้าวที่สวยมากๆเลยล่ะเนาะ ถ้าคุณผู้ชมได้เข้ามาแล้วคุณผู้ชมก็เอาบล็อกไม้นั่นเองนะบล็อกไม้ นี่ครับเป็นบล็อกไม้อันนี้นะ เอาจึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บเอาไว้นั่นเองเนาะ นี่ก็เป็นนาข้าวเลยเนาะ อึบอึบอึบนาข้าวที่เป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลย อึบ อึบอึบ อึบ อึบอันนี้ครับเราก็จะได้นาข้าวที่เป็นที่น่าจะสวยงามๆ ต่อไปน่าจะเป็นบ้านนั่นเองนะ ใช่ คุณผู้ชมก็อย่าลืมไปดูคลิป1 บาทกับ1 ล้านบาทด้วยนั่นเองนะ ใครอาจจะไปรู้นะครับคุณผู้ชมว่าอันสิ่งที่ผมสร้าง ทั้ง 12 EP ต่อไปนั่นเองครับ อาจจะเป็นเรื่อง1 บาทกับ1 ล้านบาทต่อก็ได้นั่นเองนะ ใช่นะ อึบอึบเนี่ยแล้วก็สร้างเป็นที่ฟาร์มข้าวนั่นเองนะ จึ๊บจึ๊บฟาร์มข้าวเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ล่ะเนาะ ก็เป็นอะไรประมาณนั้น จึ๊บ จึ๊บ อึบปึ๊บปึ๊บอึบปึ๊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 บ จึ๊บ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  แล้วก็จะได้ฟาร์มข้าวเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคแล้วก็วางได้สักประมาณนี้แล้วก็วางขึ้นอีกสักประมาณนี้นะ คุณผู้ชมก็สามารถไปทำตามกันได้นั่นเองนะเอาไปวาดล่ะเนาะ ชึบ ผมมีอะไรจริงๆที่ทำได้อีกนะใน Minecraft เนี่ย อึบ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 ชุบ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  อึบอึบอึบ อึบ อึบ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 ปุ๊บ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 ชุบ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  ต่อไปเราก็จะสร้างเป็นการหันลมนั่นเองนะว้าว ซึ่งการหันลมเราต้องใช้บล็อกสีดำนะคุณผู้ชม ผมเอาบล็อกขาวมาแล้วเนี่ย ให้ผมเผลอไปเอาบล็อกสีขาวมานั่นเองต้องเอาบล็อกสีดำมานะครับคุณผู้ชม จึ๊บแล้วก็เอาเราบล็อกสีแดงมาด้วยนะเนี่ย ขาวมาสิ โอ้ย ไม่แปลกที่ผมจะบล็อกสีแดงมาเอามาไอ้นี่นี่เอง ฮึบ อึบอึบอึบ อึบ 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 ก็จะได้อันนี้นั่นเองหนึ่งสอง อึบ อึบอึบนะครับก็จะได้เป็นกังหันลมกระโปกกระโปกอันหนึ่งนะคุณผู้ชม แล้วก็วางไอ้เจ้านี่ไปนะแล้วก็ต้องใช้ท่าไม้ตายที่เราไม่อยากใช้ก็คือการนอนนั่นเองนะ ใช่การนอนทำไมถึงคนผู้ชมก็บอกว่าทำไมไม่ ปรับ time set เอาก็ไม่ได้นะมันเป็นมาครับไม่ใช่ของแท้นะใช่ถ้าของแท้มันปรับได้แหละเนาะ นี่เราก็จะได้มาเป็นเรียบร้อยแล้ว งานมันก็จะได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นไปเลยครับคุณผู้ชม ใช่แล้วก็ขึ้นไปทำอย่างนี้ อึบ อึบอึบอึบจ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 ึบ จึบจึบแล้วคุณผู้ชมก็วางตามผมไปได้เลยนั่นเองนะฮึบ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  ฮึบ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  ฮึบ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  จึบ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  ฮึบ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  ฮึบฮึบ ปุ๊บปึ๊บ ปุ๊บปึ๊บ ปุ๊บนะครับเราก็จะได้อย่างนี้แล้วคุณผู้ชมก็อุดไปเลยนะ นี่เราก็จะได้เป็นหลังคาแบบนี้แล้วนะ ดูดีแต่ผมแนะนำคุณผู้ชมนะครับให้สร้างบล็อกสีแดงสูงขึ้นอีกหน่อยนะ ผมเผลอสร้างมันเล็กเกินไปแต่ก็ไม่เป็นไร แล้วเราก็จะได้มาแล้วนั่นเองส่วนด้านในก็ปักเป็นไฟแล้วเนาะ คงไม่เจอตัวอะไรโผล่มาหรอกนะ แล้วคุณผู้ชมก็เอาแบบเป็นไก่ไปเลยไปหนึ่งคุณผู้ชมเราเผลอปล่อยไก่ออกไปนะ สิ่งที่เราต้องใช้ต่อไปคือเป็นรั้วนั่นเองนะเป็นรั้วอันนี้ใช่ครับ อุ้ยโอ้ชิตเอาไปเลยเอ้ยอย่ามาอย่ามาไอ้แมงมุมไอ้แมงมุมอย่ามาที่นี่ ก็จัดการแมงมุมไปเป็นหนึ่ง step เลยนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นแบบไก่กับวัวอยู่ร่วมกันนั่นเองนะ ไก่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ ใช่ครับอันนี้ก็1 2 3 4วัวเอาเป็น4ตัวไก่เอาเป็น10ตัวนะ เฮ้ยเฮ้ยไก่มันหนีอ่ะไก่ฮะหนีอ่ะไก่ตัวไหนหนีตายนะฮะไก่ตัวไหนกล้าหนีฮะไอ้วัว หนีเหรอฮะกล้าหนีเหรอฮะเอาหนีไปเลยเอาหนีไปเลย นะครับไก่ตัวไหนหนีต้อง ฆ่าทิ้งเว้ย หนีเหรอฮะเราอ่ะฮะ เราหนีเหรอฮะเราอ่ะฮะ เราหนีเหรอฮะเราบอกแล้วไงว่าอย่าหนี หนีแล้วฮะเราหนีคนละฮะหนีเหรอฮะหนีหนี อยากหนีมากใช่ไหมหนีไปเลย ทิ้งจัดการฆ่าทิ้ง ฆ่าทิ้ง ฆ่าทิ้งฆ่าทิ้ง โอ้ชิต creeper เต็มบ้านแมงมุมก็เต็มบ้านอีกเจริญ แมงมุมอีกแล้วก็แม่มดอีกโอ้ยต้องจัดการมันไม่หมดไม่สิ้นเลย แล้วก็ creeper อีกก็ไม่หมดไม่สิ้น slime อีก ต้องจัดการ monster ด้วยเหรอเนาะไม่ใช่ monster ไปอยู่ในบ้านนะ ไม่มีใช่ไหม ใช่บอกว่าจะไม่มี monster อยู่ในบ้านแล้วเนาะ อยากหนีมากใช่ไหมฮะอยากหนีมากใช่ไปหนีจะพาไปส่งที่ไกลๆเลย ชอบหนีฮะเราฮะเราอ่ะหนีหมดเลยเหรอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็วัวอีก4ตัว1 2 3 4แล้วก็บินไปเลยนะผมขอเป็นบินแล้วกัน เป็นบล็อกสีแดงใช่แล้วต้องเอาเป็นบล็อกขนเกาะสีแดง ชึบ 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 เดี๋ยวก็เอาเป็นสีขาวแล้วเนาะก็จะได้แล้วนั่นเอง เป็นที่ฟาร์มเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะ เป็นอะไรที่โคตรสวยมากเลยล่ะเนาะ แต่มันยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้ เพราะในรอบๆบ้านมันดูกระโปงเกิน เพราะเราต้องยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เราต้องวางอย่างนี้ด้วย ใช่ ต้องวางอย่างนี้ นะผู้ชมเราก็ต้องวางอย่างนี้เนี่ยด้วยนะ แล้วคุณผู้ชมก็วางอย่างนี้ไว้ด้วย ฮึบ ฮึบ ก็คุณผู้ชมวางอย่างนี้ไปด้วยล่ะเนาะ ผมว่าไม่น่าจะต้องวางตรงนี้หรอกนะ วางแค่ตรงด้านหลังก็พอแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นฟาร์มที่โคตรจะสวยงามนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วครับ EP ที่ 3 อยากให้มี EP ที่ 4 ต่อก็กดไลค์นั่นเองนะ ไปจบแล้ว บ๊ายบาย